ศรีเทพเมืองประวัติศาสตร์ ราชเชิดชู ประตูสู่ภาคอุดร น้ำพุร้อนวังขาม งามเขาทมอรัตน์รื่นรมย์ กรมพระยาดำรงทรงค้นพบ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นสภานักเรียนมาจากโรงเรียนบ้านแควป่าสัก วันนี้พวกเราจะพามาชมเมืองมรดกโลกอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ไปชมกันเลย
67 หรือประมาณ 900 ถึง 1,000 ปีมาแล้วค่ะ อันนี้คือ 900 ถึง 1,000 ปีมาแล้ว ขึ้นในศาสนาฮินดู รู้จักไหม ศาสนาฮินดูและนับถือพระศิวะเป็นเทพเจ้าสูงสุด หันหน้าไปทางทิศตะวันตก เราสันนิษฐานว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับทิศที่ตั้งของเขาธมรัตน์รู้จักเขาธรรม ตรงนี้คือโบราณสถานที่เราเรียกว่าเขาคลังใน เป็นโบราณสถานที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดเลย ก็คือ 1,400 ปีมาแล้ว ค่ะ แต่ปรางองค์นี้จะเป็นปรางเดี่ยวๆ เป็นสร้างองค์เดียวแล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าตัวปราง
เทวรูปที่ประดิษฐานอยู่ภายในศาล ชาวบ้านเรียกขานกันว่า เจ้าพ่อศรีเทพ เป็นที่เคารพเชื่อถือของชาวบ้านอำเภอศรีเทพและบริเวณใกล้เคียง เขาคางนอก เป็นศาสนสถานขนาดใหญ่ วัฒนธรรมทวารวดี สันนิษฐานว่ามีลักษณะเป็นมหาสถูป มีฐานขนาดใหญ่ ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก่อด้วยศิลาแลงที่ยังคงสภาพค่อนข้างสมบูรณ์
TSC The Best History
สืบสาน สร้างสรรค์แบ่งปันอดีต โรงเรียนบ้านแควป่าสัก